ดู ดวงเด่นเจ้าน้องไปไหน เจ้าน้องไปไหนฮะน้องก็ตัวใหญ่แล้วลูกโอ้จะเอาไปได้ยังไงลูกดวงเด่น โอ้ มีอะไรแปลกๆเด็กบ้านนี้ <laughs> ก็กำลังนอนหลับไปดีมามา มานอนกับพี่พิเศษต่อลูกมา มาเออ แสงเทียนนอนลงลูกเออกำลังนอนหลับดีๆก็จะมาลากเขาไป โหเอ้ยคนกำลังหลับดีๆก็จะมาลากเข้าไป เออกำลังหลับกับพี่พิเศษนี่พี่พิเศษ พิเศษก็ตื่น น้องปุ้นมานี่มา คนกำลังหลับดีๆ อ่ะ ใช่ไหมส้มซ่าส้มซ่าย้ายที่แล้วเนี่ย <laughs> ย้ายที่นอนแล้วส้มซ่า <laughs> ย้ายที่นอนเย็นสบายจังเลยแม่พื้นเย็นสบายจังเลยแม่ ทำไมลูกเฮงๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเฮงๆก็มองแม่ใหญ่เลย เฮงๆก็มองแม่ใหญ่เลยเหรอคะ มาแล้วจอมซน จอมยุทธของเราปีนเข้าปีนออกจอมยุทธ ยุทธการ ชาโคว่าไงลูก ชาโค แม่ชาโคเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกลัวแล้วนะคะเขาก็เดินสำรวจบ้านทั่วไปแล้วนะคะนี่ดูแม่ลูกเขานอนกันสบายมากๆเลย นี่ดูนางพญานี่นางพญาอ้วนของเรานะคะเดินโอ้โห slow motion มาละอ้วนมาก น่ารักด้วยนี่ลุงปุ้นลุงปุ้นของเรานะคะ เอฟ ซี ลุงปุ้นก็คิดถึงลุงปุ้นเหมือนกันนะลุงปุ้นมาแล้วครับให้หายคิดถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอาพ่อใหญ่เดี๋ยวรอให้บ้านเสร็จก่อนนะคะก็จะ ทำคลิปเด็กๆมาน่ารักน่ารักให้ดูกันเยอะๆเลยนะคะ ส้มซ่าของเรา <laughs> ดูนะ ส้มซ่าหูบิน <laughs> แฟชั่นใหม่ <laughs> ใช้ไรกว่าเดิม <laughs> ส้มซ่า ดูนี่องครักษ์พิทักษ์พิวิเศษนะคะดู องครักษ์พิทักษ์พิวิเศษนั่ง รวมพิวิเศษนะคะเขาชอบนอนใกล้ๆพี่วิเศษกันไม่รู้เป็นอะไรนะคะเด็กๆเนี่ย สามดวงเนี่ยสามดวงของเรานะคะวันนี้มีทั้งสามดวงมีทั้งส้มซ่านอนรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ นอนเฝ้าพี่วิเศษกัน รักพี่วิเศษมาก ดูวิเศษก็เริ่มจะหลับแล้วนะคะ น้องๆนอนเฝ้า ส่วนเจ้า ดวงเดือนเอ้ยดวงดวงเด่นเนี่ยเขาจะชอบนอนนอนใกล้พี่วิเศษมากๆนะดวงเดือนนะคะเอ้ยดวงเด่นนะคะพูดผิดดวงเด่นนะคะ ใกล้พี่วิเศษก็ชอบนอนอยู่กับพี่วิเศษ นอนเฝ้ากัน ดูท่านอนแต่ละคนนะคะ มีความสุขเหลือเกินเด็กๆ พวกเขาก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าได้กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสุขสบายปลอดภัย อันนี้คุณยายดิ้งดองนะคะ เอฟ ซี คิดถึงคุณยายดิ้งดองกันใช่ไหมมาแล้วคุณยายดิ้งดองของเรานะคะ ไม่ออกไปไหนจะอยู่แต่ตรงนี้นะคะ เปิดประตูให้ก็ไม่ออกนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลยจะอยู่แต่ในกรงนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่ยอมออกเลยนะคะ นี่แม่ชาโคกับลูกน้อย นี่ตอนนี้แม่กำลังทำคลิปอยู่ เอ่อ ข้าวสุกกับ กับข้าวเหนียวทะเลาะกันแล้วส้มซ่าเป็นกรรมการนะคะ ได้ยินเสียงส้มซ่าไม่เอ่ย ได้ยินเสียงเนาะส้มซ่าเป็นกรรมการนะคะ คอยห้ามเขาอยู่นั่นแหละนะคะ ขวัญข้าวเห็นแม่ไม่ได้ นี่ก็มีอีกคนนึงนะคะ น้องพลอยก็เห็นแม่ไม่ได้ เห็นแม่แล้วต้องเดินเข้าหานะคะ พวกเนี้ยน้องๆเนี่ยชอบชอบติดแม่มากเลยนะคะ เห็นแม่ได้เดินเข้าหาเลยนะคะ น้องพลอย น้องพลอยเขาน่ารัก น่ารักหมดเลยนะคะ ลูกแม่เนี่ยน่ารักหมดเลย นี่มากินโชว์ ชอบกินโชว์ เด็กดำเนี่ยชอบกินโชว์ สมชายอีกคนหนึ่ง <laughs> ชอบกินโชว์นะคะ เห็นแม่นี่ไม่ได้เลย นี่ เด็กดำอีกหนึ่งนะคะ แสง แสงจันทร์ แสงจันทร์หาวดีกว่าแม่ แสงจันทร์แล้วก็ ใครนะ ดอกแก้ว <laughs> จะลืมชื่อลูกซะละ ดอกแก้วนะคะ เด็กๆก็อยู่กันสุขสบายนะคะ นี่ก็อีกคนหนึ่งเด็กดำนะคะ โอเลี้ยงของเรา เด็กๆอยู่กันสุขสบายนะคะ นอนสบายเลยนะคะ นี่มาดูตอนนี้นะคะ นอนไปนอนมานะคะ กอดพี่วิเศษซะแล้วนะคะ ดวงเดือน เอ้ย ดวงเด่นของเรานะคะ จะลงดวงเดือนอยู่เรื่อยเลยเนาะ เวลาพูดชื่อเนี่ย ดวงเด่นนะคะ กอดพี่วิเศษ นอนกอดพี่วิเศษ เขารักพี่วิเศษมากนะ ดวงเด่นเนี่ยเขาจะนอนใกล้พี่วิเศษตลอดเลยนะคะ ดูดู พี่วิเศษเวลาน้องขยับก็เลียปาก ตลอดเลยนะคะ เอาความน่ารักของน้องๆมาให้พ่อๆแม่ๆได้ดูกัน ดูแล้วจะได้ชื่นใจกันนะคะ ขอบคุณค่ะ